โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร ตั้งอยู่เลขที่ 400 หมู่ 2 ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียว ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 759 คน และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 49 คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุทธิพงษ์ธรมา ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนายวรพจน์อุ่นบ้าน และนายจิรายุแสงปิมปา รองผู้อำนวยการโรงเรียน ขับเคลื่อนและพัฒนาสถานศึกษา เพื่อมุ่งสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาและความเป็นสากล ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยี และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ไม่พึ่งพายาเสพติด น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายและชุมชน 9 ฐานการเรียนรู้ก้าวสู่ความยั่งยืนโรงเรียนบ้านดู่ สหราชพัฒนาคาร ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านดู่ สหราชพัฒนาคาร ยิ้มไหว้ทักทาย คือนิสัยศิษย์บ้านดู่ โรงเรียนบ้านดู่ สหราชพัฒนาคาร ได้เข้าร่วมโครงการต่างๆ และเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนสุจริต โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนแกนนำการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ตามแนวทางการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากลพิซซ่า โครงการอุทยานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตัวเองได้ เป็นต้นแบบโรงเรียนส่งเสริมวิสาหกิจ โรงเรียนต้นแบบของ CP On และเข้าร่วมโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันโดยบริษัทเดอเบลจำกัดในเครือกลุ่มธุรกิจ TCP โรงเรียนบ้านดู่ สหราชพัฒนาคาร ได้เข้าร่วมโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันโดยบริษัทเดอเบลจำกัดในเครือกลุ่มธุรกิจ TCP เพื่อรวมพลังคนรุ่นใหม่และสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการมอบโอกาสและยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยสู่รากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยได้จัดทำการเรียนการสอนผ่านหลักสูตรสถานศึกษาหลักสูตรสาระเพิ่มเติมในรายวิชาเกษตรอินทรีย์ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นผ่านกระบวนการเรียนรู้9ฐานการเรียนรู้ก้าวสู่ความยั่งยืน การนำผลผลิตป้อนเข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน การต่อยอดผลิตภัณฑ์การสร้างโรงเรียนบ้านดู่ สหราชพัฒนาคาร สู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างครบวงจร ทางโรงเรียนได้มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ครอบคลุมและให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนในทุกมิติตามวัตถุประสงค์ของโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันดังต่อไปนี้ เพื่อนักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณภาพนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีมีความรู้และทักษะอาชีพโรงเรียนได้มีผักอินทรีย์ป้อนสู่โครงการอาหารกลางวันเกิดหลักสูตรอาหารศึกษา Food Education ระดับท้องถิ่นมีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนและพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน เพื่อชุมชนได้เล็งเห็นความสำคัญของเกษตรอินทรีย์ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และเกิดเครือข่ายความร่วมมือเพื่อเป็นแหล่งให้บริการอาหารเพื่อสุขภาพและสร้างความยั่งยืนให้ชุมชน เพื่อให้อาสาสมัคร TCP ได้ร่วมเป็นกำลังในการขับเคลื่อนกิจกรรมเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันผ่านกิจกรรมอาสาสมัครเพื่อพัฒนาองค์ความรู้และทักษะในการเป็นพลเมืองอาหาร Food Citizenship ไปพร้อมกันกับโรงเรียนและชุมชน โดยผ่านกิจกรรม9ฐานการเรียนรู้ก้าวสู่ความยั่งยืนสู่ความเป็นโรงเรียนต้นแบบจัดทำแลนด์มาร์คบ้านดู่ สู่ความเป็นต้นแบบแหล่งท่องเที่ยวเชิงการศึกษาในเชียงราย โดยชุมชนมีส่วนร่วมโดยนำฐานมิติ 4 ด้านมาต่อยอดให้เกิดความยั่งยืน ฐานที่ 1 ฐานพืชผักสวนครัว สวนผักอารมณ์ดี เป็นการปลูกผักในท้องถิ่นพืชผักสวนครัวตลอดจนผักสมุนไพรเพื่อป้อนเข้าโรงอาหารและแบ่งปันในชุมชน ฐานที่ 2 เพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานผ่านการบูรณาการในรายวิชาการงานอาชีพ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้จากจุดเริ่มต้นการดูแลรักษาตลอดจนถึงการแปรรูปผลผลิต ฐานที่ 3 ฐานผักไร้ดินเป็นการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในการปลูกพืชผักในแนวที่แตกต่างกัน ฐานที่ 4 ฐานเลี้ยงปลาน้ำจืดเป็นการเลี้ยงปลาธรรมชาติในท้องถิ่นโดยมีบ่อจำนวน 2 บ่อ เลี้ยงปลาสวายปลานิลปลาดุกปลาหลากหลายชนิดเพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่เกิดจากต้นทุนของโครงการ ฐานที่ 5 การเลี้ยงไส้เดือนถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของการทำเกษตรอินทรีย์เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียนและคนในชุมชน ฐานที่ 6 การเลี้ยงไก่ประดู่หางดำเป็นไก่พื้นเมืองที่เลี้ยงง่ายเติบโตได้เร็วเกิดการสร้างรายได้สำหรับนักเรียนและเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ดี ฐานที่ 7 ฐานไก่ไข่อารมณ์ดีล้วนแต่เป็นการบูรณาการในหลักสูตรสู่การปฏิบัติโดยได้เลี้ยงไก่ไข่จำนวน 300 ตัวจุดประสงค์หลักเพื่อให้เด็กได้กินไข่สดเพียงพอต่อการป้อนเข้าสู่อาหารกลางวันตลอดจนถึงแบ่งปันในชุมชน ฐานที่ 8 สวนสักเศรษฐกิจเป็นการปลูกไม้ยืนต้นที่เพิ่มคาร์บอนในพื้นที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้มีความรับผิดชอบในการดำเนินการตามกิจกรรม และฐานที่ 9 ธนาคารขยะโดยเน้นแนวคิดหลัก 3 ข้อคือ 1 ลดขยะต้นทาง 2 จัดการคัดแยกขยะต้นทางและ 3 การสร้างและขยายองค์ความรู้ออกไปสู่โรงเรียนและชุมชนใกล้เคียงโดยมีเป้าหมายเพื่อลดปริมาณขยะเมื่อลดปริมาณขยะแล้วโรงเรียนก็ไม่จำเป็นต้องมีถังขยะจึงกลายเป็นที่มาของโครงการธนาคารขยะ นอกจากนี้มีการบริการชุมชนอย่างครบวงจรถือว่าเป็นพันธกิจหลักเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนท้องถิ่นส่งเสริมเครือข่ายการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นแบบมีส่วนร่วมประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชนสู่การต่อยอดการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นสู่ความยั่งยืน โดยสร้างแบรนด์ที่ชัดเจนขึ้นมาเช่นสับปะภูแล สับปะรดภูแลที่มีการปลูกในพื้นที่บริเวณเขตบริการ 20 หมู่บ้านเป็นอีกหนึ่งกลไกเป็นรากฐานผู้เรียนโรงเรียนและชุมชนมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้มีรายได้ที่สามารถหมุนเวียนมาดูแลโครงการให้ดำเนินกิจการได้อย่างต่อเนื่อง การสร้างและจัดจำหน่ายสินค้าทางด้านการเกษตรออนไลน์ผ่านเพจ Facebook และเว็บไซต์ใช้ระบบการจัดจำหน่ายสินค้าแบบกิจการสหกรณ์นักเรียนวิถีพอเพียง มีระบบการสั่งสินค้าและส่งสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน โดยมีการขยายธุรกิจออนไลน์ด้วย Facebook การโปรโมทร่วมกับเว็บไซต์ การสร้างนวัตกรรมบูรณาการทั้งศาสตร์ศิลป์ชีวิตและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืนสร้างคนที่สังคมต้องการได้ในทุกมิติ และมีรูปแบบการจัดการศึกษาที่หลากหลายสอดคล้องและตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน จากการดำเนินกิจกรรม9ฐานการเรียนรู้ก้าวสู่ความยั่งยืน ที่ผ่านมาบางกิจกรรมยังขาดประสิทธิผลและความต่อเนื่องไม่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายเท่าที่ควรทางโรงเรียนจึงได้คิดกิจกรรมเสริมเพื่อต่อยอดให้ครอบคลุมครบวงจร โดยทางโรงเรียนจะดำเนินการให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและเกิดความยั่งยืนในลำดับต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านดู่ สหราษฎร์พัฒนาคาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้นำชุมชนผู้ปกครอง นักเรียนทุกฝ่าย เราจะร่วมกันพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นและก้าวสู่ความเป็นมาตรฐานสากลต่อไป